สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เช้านี้ได้มาสามชิ้นนะครับ มีขุนแผน ขุนแผนเนื้อผงนะครับ ไม่ทราบที่นะฮะ แท้ดูง่ายนะครับ เนื้อเหมือนสมเด็จบางขุนพรหมเลยนะครับ เจ้าของก็ไม่รู้ที่นะนะครับ ซื้อมาด้วยความที่ดูว่าเป็นพระแท้นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ใครรู้ที่จัดไปนะครับ นี่ฮะ เนื้อเหมือนบางขุนพรหมเลยนะครับ เนี่ย ผงพุทธคุณนะครับ เนื้อดูง่ายเลยครับนะ ส่องให้ชมนะครับผม นี่ฮะ ผิวพรรณเดิมๆนะครับ นี่ฮะ คราบเดิมๆ ทรงก็คล้ายๆ คล้ายๆบ้านกลางนะ แต่ว่าน่าจะไม่ใช่ทางสุพรรณนะครับ พระเก่านะครับ มีอายุนะฮะ ดูๆแล้วจากเนื้อนี่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะก่อนปี สองพันห้าร้อย แน่นอนนะครับ นะฮะ สองสี่กว่านะครับ ดูนะฮะ นี่คราบตรงนี้เหมือนบางขุนพรหมเลยนะ นะครับ เนื้อผงนะครับ เนื้อนี่แท้ดูง่ายเลยครับ ผงคล้ายสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ใครรู้ที่จัดไปนะครับ เอา สองพันห้าร้อย นะครับผม เนี่ย ด้านหลังยิ่งดูง่ายนะฮะนะ หลังเหมือนพระสมเด็จเลยนะครับ นี่เรียบตรงกลางแน่นนะ กดแน่นตรงกลางนะครับ นี่มีร่องรอยนิ้วมือเห็นไหม นี่ มีนิ้วมือ มีรอยลายนิ้วมือนะครับ รอยกด นี่ฮะ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ นี่มีรอยปาดนะครับ นี่พลิกหลังมาดูง่ายเลยนะฮะ หลังเหมือนสมเด็จแท้ๆดูง่ายๆนะฮะ เนี่ยมีรอยนิ้วมือมีรอยปาด เนี่ย รอยบล็อกแม่พิมพ์เห็นไหมเนี่ย นะครับ ด้านข้างนี่ดูง่ายเลยฮะเห็นไหม เนื้อจัดมากเลยครับเนื้อเหมือนพระสมเด็จเลย นะครับใครชอบนะฮะจัดไปนะครับ พระขุนแผนก็พุทธคุณด้านเมตตาอยู่แล้วนะนะครับ เมตตามหาเสน่ห์นะครับผม นี่ฮะ สวยนะครับ มีหน้ามีตาลำไรนะครับใบหูติดชัดนะครับนิ้วมงนิ้วมือแขนอ่อนนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ซุ้มชัดเลยนะฮะ นะครับ อ่ะใครรู้ที่จัดไปนะครับเอา สองพันห้าร้อย นะครับผม พระขุนแผนนะครับ เนื้อผง พระขุนแผนเนื้อผงนะครับเนื้อเหมือนสมเด็จเลยนะครับ ทักมานะครับผมขอรูปเพิ่มเติมนะครับ มาองค์ที่สองเป็นปกโพนะครับ องค์นี้เนื้อจัดมากเลยนะฮะนี่ พระเคยลงรักนะครับผมว่านะ เหมือนมีรักแทรกๆอยู่นะครับพระลงรักส่วนมากจะแตกลายงานะครับ แล้วก็ นี่ฮะมีก้อนแดงเห็นไหมฮะ เม็ดแดงนี่เหมือนเม็ด พระบางขุนพรหมวัดระฆังนะครับ ฮะเม็ดแดง เนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อจัดเลยนะฮะ สภาพมีใช้มาบ้างนะครับนี่มีเม็ดขาวเห็นไหม เม็ดขาวที่แทรกอยู่ตามในซอกเห็นไหม เม็ดขาวเม็ด เม็ดผงพุทธคุณนะฮะ พิมพ์ก็วัดระฆังนะ เป็นปกโพนะครับนี่ด้านข้างไหมฮะ นี่มีร่องรอยรักนะครับแทรกอยู่ตาม ในซอกนะครับ พระเคยล้างรักนะครับผมเนื้อจัดมากเลยนะครับ นี่ฮะ จัดจ้านเลยนะครับ โอ้ข้างสวยนะครับ พระลงรักนี่ เวลาเขาล้างรักออกนี่ มักจะแตกลายงานะครับ คือรักก็จะแทรกอยู่ตามในซอกไหมฮะ นี่ครับ เนื้อสวยนะครับ หนึกนุ่มเลยนะครับนี่ด้านหลังนะครับหลังก็สวยนะ นะตรงกลางแน่นๆนะครับ ข้างมีปีๆบ้างนะครับ สไตล์วัดระฆังนะครับนี่ มีรักแทรกอยู่ตามในซอกนะเห็นไหม เนื้อจัดมากเลยครับตรงนี้ ปกโพปกโพผมตีเป็นระฆังเนาะ ปกโพระฆังนะครับ เนื้อจัด เนื้อสวยเลยนะฮะ นี่ เปิด สี่พันห้าร้อย นะครับ เปิด สี่พันห้าร้อย ครับ ทักมานะครับ ราคาก็ต่อรองได้นะครับ ทักมาคุยกันนะครับผม ปกโพ พระฆังนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผม มาองค์สุดท้ายองค์ที่สาม นี่องค์นี้น่ารักเลยนะครับเป็นเกียรติโยหกชั้นอกตันนะครับ นี่ อันนี้ผมซื้อในโซเชียลมาเหมือนกันนะนะครับ เขาส่งมาให้นะครับ เคยซื้อกันอยู่นะไว้ใจกันก็ส่งกัน นะครับเคยซื้อหลายองค์แล้วนะครับ อันนี้เดินทางมาจากแถวบางกะปินะครับ นี่ฮะ มาจากแถวบางกะปินะครับ นี่ ในกรุงเทพนี่พระสมเด็จเยอะนะครับ เอฟ ซี นะฮะเพราะกรุงเทพมันเป็นศูนย์กลางเนาะนะครับ พระสมเด็จนี่ก็ศูนย์กลางก็อยู่ที่กรุงเทพแหละ นะครับส่วนใหญ่ก็จะ ไปต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างนะกระจายไปนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในกรุงเทพนะครับ เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วแหละ นะครับ เมื่อก่อนจะอยู่กับคน มี เงินเป็นเจ้าคนนายคนอะไรพวกนี้เนาะนะครับ คนที่มีฐานะดีๆก็จะมีพระสมเด็จ นะเดี๋ยวนี้ก็ไม่แน่นอนละกระจายไปอยู่ในทุกที่แล้ว อกตันตรงนี้ โหผมชอบด้านหน้ามากเลยนะครับ นี่ตำหนิมีครบเลยฮะ เนื้อดีด้วยนะครับฐานคมลึกชัดนะฮะ เคยได้มาอย่างนี้ คล้ายๆตรงนี้นะ ตรงนั้นขายไปหมื่นกว่าบาทนะครับ นี่ดูฐานแต่ละชั้นนะครับเหมือนปั้นเอาเนื้อมาแปะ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 เลยนะครับ ลึก นะฮะลึกและกลมกลึงนะครับ ปลายแหลมนะครับนี่ เนื้อจัดนะครับ เนื้อนิยมเลยนะฮะหนึกนุ่ม นะตรงนี้มีตำหนิก็มีครบนะฮะ เห็นไหมครับ ตำหนิมี มีเนื้อปิ้นเนื้อเกิน มีร่องรอยตรงนี้นะนะฮะ นะตรงขอบ ขอบซุ้มกระจกนะ <coughs> ขอบกระจกเห็นไหม ขอบด้านล่างนะครับจะมีเนื้ออยู่ มีติ่งเนื้อยื่นออกมานะ นะครับเห็นไหม พยายามตะแคงให้ดู ชัดไหมครับ เดี๋ยวทั้งสองนี้จะเห็นเลยนะฮะนี่ นี่อย่างนี้ก็เห็นแล้วนะครับเห็นไหมอ่า ด้านซ้ายมือเรานะครับ เนื้อจัดมากเลยนะครับตรงนี้ ดูด้านข้างนะครับผมนี่ ของนี้ผมโชว์รูปไว้ในไทม์ไลน์นี่คนถามเพียบเลยนะฮะ แต่ของมาไม่ถึงนะฮะของมาไม่ถึงก็ยังเปิดไม่ได้นะ เนี่ยเพิ่งจะมาถึงวันนี้นะครับ ส่งมาเมื่อวานนะ ก็แบ่งทางกันมานะครับ สายเนื้อผงด้วยกันนะเขาได้มา ก็แบ่งกันนะครับ เนี่ยฟอร์มแบบนี้ไปเดินเจอตาม สนามพระซื้อไม่ได้นะครับถ้าไม่เคยรู้จักกันนะ นะครับเปิด แพงแน่นอนนะครับ เนี่ย <coughs> ฟอร์มสวยนะครับ นี่รอยนิ้วมือชัดเลยนะครับผม นี่ฮะ เนื้อจัดนะครับรอยนิ้วมือชัดเจน เห็นไหมฮะ สวยจัดชัดเจนเลยตรงนี้นะครับ รอยนิ้วมือรอยกดนะครับมักจะมีในพิมพ์นี้นะ นะครับเห็นไหมฮะ ลองรอยการกด เนื้อตอนเข้าพิมพ์ นะครับด้านหน้าสวยมากเลยนะครับพระคม ชัดลึก ล่ำ หน้าใหญ่เบ้อเร่อเลยไหมฮะ สวยมากเลยครับด้านหน้าสวยมากเลยด้านหลังก็สวยนะ นะ แต่ด้านหน้าเขาจะสมบูรณ์เลย นะครับ หกชั้นอกตันนะครับเกจโยนะครับ พิมพ์เป๊ะเลยนะครับผม นี่ฮะ เปิด แปดพันห้าร้อย นะครับผมนะฮะองค์นี้นะครับเด็ดเลยนะฮะ มาสวยมากๆเลยครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับเปิด แปดพันห้าร้อย นะครับ สนใจก็ ทักมานะครับผม นะฮะหกชั้นอกตันสวยๆนะครับ ทักมานะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทครับ โอเคนะครับผมยังไงทักมาขอรู้เพิ่มเติมนะครับ